เจริญพร หลวงพี่ชื่อพระนพชัย ธมฺมาภิโชโตนะ ปัจจุบันเป็นพระนิสิตชั้นปีที่สี่ ของศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา ดี ซี ไอ จากโครงการ IPS รุ่นที่ห้าครับ ก่อนที่เข้าโครงการ IPS นะครับ หลวงพี่ก็เป็นคนกะเหรี่ยงเนาะ อยู่ที่จังหวัดลำพูน โอกาสทางการศึกษาของหลวงพี่ก็ไม่ค่อยมีมาก ก็เลยตัดสินใจบวชเรียนเป็นสามเณร แล้วก็เข้ามาเรียนที่ในเมืองของจังหวัดลำพูน ช่วงแรกหลวงพี่ก็ต้องใช้ความอดทนและก็ความพยายามเป็นอย่างมากนะครับ ในการปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ผู้คนและก็สิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคยนะแต่หลวงพี่ก็ไม่เคยท้อนะครับ ไม่เคยคิดถอยหลังกลับไปนะครับ ประคับประคองตัวเองให้เรียนจนจบมหกครับ ตอนใกล้จะจบมหกนะครับ ตอนนั้นก็มีแผนไว้แล้วว่าจะไปเรียนต่อที่มหาลัยในตัวจังหวัดนั่นนะครับ เพราะว่าใกล้ดีแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนเขาก็เลือกไปกัน ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไปเรียนตามเพื่อน แต่ว่าก็ได้มีคุณครูอาสาคณะหนึ่งมาแนะนำโครงการ IPS เรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็พัฒนาจิตใจไปพร้อมกัน ผมก็เกิดความคิดว่าการที่เราจะได้มีโอกาสได้มาอยู่ในสถานที่ที่มีคนคอยแนะนำสั่งสอนในการพัฒนาภาษา แล้วก็ให้รู้จักความเป็นพระ ให้รู้จักการพัฒนาจิตใจ เป็นโอกาสที่เราหาได้ยาก ผมก็เลยตัดสินใจเข้าโครงการนี้ครับ ก็จากการที่ได้เข้าโครงการนะครับ ผมก็ได้พัฒนาทางทางด้านภาษาแล้วก็จิตใจนะ ในด้านของภาษาผมก็ได้พัฒนา skill ทุกรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การฟัง การอ่าน การเขียนภาษาอังกฤษ เพราะว่าที่นี่เรามีคุณครูที่มีองค์ความรู้ มีประสบการณ์ในภาษาอังกฤษ ทำให้เราได้เข้าใจภาษาได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีคุณครูที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นเจ้าของภาษา ทำให้เราได้ฝึกฝนทักษะในการพูดและการฟังได้อย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนในเรื่องของการพัฒนาจิตใจนะครับ ก็อาศัยวัดปฏิบัติของความเป็นพระนี่แหละครับ ที่พระพี่เลี้ยงแล้วก็พระอาจารย์จะพาเราปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิการฟังธรรม ก็จะทำให้เรามีกำลังใจนะครับ มีจิตใจที่ปลอดโปร่งปลอดกังวล แล้วก็ทำให้เราเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ไวขึ้น พร้อมที่จะรับความรู้จากคุณครูนะครับ นอกจากนี้เรายังได้ฝึกความเป็นทีมด้วยนะครับ ว่าในห้องเรียนเรายังมีกิจกรรมที่เราได้ทำร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยสนทนา การ present จากนี้ยังมีกิจกรรมที่เราต้องทำร่วมกัน ก็คือปักกวาดดูแลเสนาสนะ เราจะได้ทำร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็พระพี่เลี้ยงพระอาจารย์ ช่วยเสริมสร้างให้เรามีมิตรภาพที่ดี แล้วก็สังคมที่ดีให้แก่เราพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีมด้วยครับ สำหรับทุกๆท่านที่สนใจที่อยากจะมาพัฒนาฝึกฝนทักษะทางด้านภาษา แล้วก็พัฒนาจิตใจไปพร้อมกันนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมตัวสู่อนาคตที่สดใสและยาวไกลของพวกเรานะครับ บอกได้เลยว่าโครงการ IPS นี้เหมาะมากๆ น้องๆจะได้มาเติมเต็มความรู้ความสามารถ และก็ได้แสดงศักยภาพของเราออกมาได้อย่างเต็มที่ให้เราได้เป็นคนดี แล้วก็มีความสามารถดังที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันณสถานที่แห่งนี้เจริญพรครับ